ยากไปยากไป
ผมแจ็คครับ
แจ็คไหน
แจ็คเจวีครับ
ฮะ
ผมน้องชายน้องชายแจ็คน้องชายแจ็คเจวีครับแจ็คปากดำครับพี่
ใส่สูตรอะไรบ้า
มันต้องใจเด็ดขนาดไหนอะ มันออกหน้าโกทั้งของพี่เปา ของเวทของพี่ตีอะคือแบบมันใจอะขอโทษได้ไหมครับลูกพี่ เอฟ ซี ตลอดการครับบายแจ็คปากดำ
ได้ไหมผมจะแนะนำตัวผมตี เจ เค ผมแจ็ค เจ เค จำได้
โอ้มัน เอฟ ซี เจ เค นี่ว่า
ชื่อแจ็คปากดำ
มันน่าจะ เอฟ ซี เจ เค เอฟ ซี เจ เค ครับเพราะว่ามัน
ชื่อ
แจ็คปากดำมีแต่พวก เจ เค
ผมอยู่แก๊งเล็กพี่ตีอยู่แก๊งใหญ่สมมตินะพี่ พี่ตีขับรถชนผมนะผมบอกขับรถคุยเลยวะ ผมก็ด่าพี่ฟรีนะ
คือตามหลักแล้วอ่ะ
ถูกป่ะตอน
ถูกถูกถูกครับมีต้องมีต้องมี overlay หรือหลักฐานด้วยเนาะบางทีเราลืม
ใช้ไม่ได้มันไม่ใช่กิจกรรม
อย่างนั้นใช้ไม่ได้นะตอนคือตอนคือก็ก็โดนด่าฟรี
มึงต้องโทรศัพท์โทรศัพท์มึงโทรศัพท์มึงต้องอัดเสียงได้อ่ะมึงจะทำแบบนี้ได้
ใช่คือตอน
ขนาดนั้นเลยเหรองั้นก็โดนด่าฟรี
โ
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างอย่างนั้นยาก
ยากไปยากไป
อย่างนั้นยากครับอย่างนั้นยาก
คนเนี้ย
ก็บอกแล้วไงคือแก๊งเล็กมันก็เฉยๆอ่ะถูกป่ะล่ะตอสมันก็ชิวอ่ะ
ผมแจ็คครับ
แจ็คไหน
แจ็คเจวีครับ
ฮะ
ใครเนี่ย
มึงเลือนน่ะอ๋อผมเจอมันอยู่ผม ผมเคยเจอมันอยู่ไอ้นี่เลเบลมันเลื้อนมันมามันมันมันตามผมมา
ผมน้องชายน้องชายแจ็คน้องชายแจ็คเจวีครับแจ็คปากน้ำครับพี่
ใส่สูตรอะไรบ้า
ไอ้เหี้ยใครแม่งให้ไวเลสแม่งมาวะไอ้สัตว์
สองคนเนี้ย ผมเห็นมันมาสองคนเลย
สองคนเนี้ยเหรอ
ใช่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 ผมเจอมันมาเลื้อน
เพื่ออะไรอ่ะ
มึงเอาไปให้นายกไอ้เหี้ยน่ะ
มันเลื้อนมันเลื้อนผมผมมี overlay อยู่ผมมี overlay อยู่เพราะมันตามผมมาใช่ใช่มันตามผมมาแต่กระลาดกลางอ่ะไปเลเบลอ่ะ
มึง snipe ทั้ง snipe ทั้งเหี้ยอะไรมาเลย
นี่มึงใส่สูทด้วยเหรอ
มีอะไรกันอ่ะ
รออะไรอ่ะ
บอกพี่โนเลย
ใครไม่รู้เนี่ย
ตอนแรกมันเป็นประชาชนนะ
ร้อยไอสัตว์
ใครวะ
เหี้ยขึ้นหน้าไอสัตว์
คนไหน
อยากได้บทอยากได้เหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
ใช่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 มันตามผมมาแต่กระลาดกลางแล้วตอนแรกอ่ะ
เอาเอามาหา
แจ็คเจวีแจ็คเจคุยอะไรเนี่ยมึงไม่ควรพูดนะไอ้สัตว์
พี่โนใจเย็นพี่
ไอตัวนี้เหรอ
สองสองตัวสองตัวครับ
พี่ตีกลับมารับก่อนพี่ตีกลับมารับ
คือผมผมอะตอนเข้าเกมมาผม stream เข้าเกมมาผมเจอน้องมันสองคนแล้วแต่
ให้ไวริสมันมาวะพี่ผมอยากรู้ให้นายกตรวจสอบไม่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 พี่มันต้องโดนแบนอันเนี้ย
เอาไป
มีเคขายไหมครับขอซื้อหน่อยพร้อมลั่น
อยากรู้ว่าใครแม่งสอบแม่งมาวะ
อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ
เออจริง มีเคขายไหมขอขอซื้อหน่อย
ตัวนี้มันไอตัวนี้มันหลายเทื่อแล้วเหรอไอเนี่ยไอตัวเนี้ย
ไม่ใช่คือผมจะเล่าให้ฟังผมเข้าเกมมาและทีเนี้ยผมไปเจอมันอยู่กระหลาดกลางมันก็มาเดินปุ๊ดเปี้ยงข้างๆผมอ่ะมันก็ไม่พูดนะ
อืม
แล้วทีนี้ผมเข้าไปเลเบลก็ไปเจอมันอีกไปเจอมันเลเบลอีก
ถ้าเรามีหลักฐานคือเรา
มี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 ผมจำได้
มันทั้ง snipe ทั้งอะไรพี่
เอาไปหานายกเลยไป สาย
แล้วอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอ่ะ
ไอเวทไอเวทอ่ะ
ไปละเราไปเวทก่อน
ไปแล้ว
เวทเวทขึ้นรถมาเวท
ไม่ไม่ไม่แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
กูก็นึกว่าพวกเอโอดี
ไม่ใช่ไม่ใช่สองคนนี้จำได้ครับ
เปลี่ยนชุดมาปั่นไอ้นี่
แทงแทงแทงผมหน่อยพี่พี่
ลองลองกลับไปดูย้อนหลังดิ ผมมามามามี
ใครแม่งให้ไวริสแม่งมา
ไม่มีรถพี่ รถอยู่บ้าน
มี
คนเดียวพอคนเดียว
เอ้ยผมนั่งได้อีกคนนะไม่เป็นไรพี่
ห่อห่อให้หน่อยเนาะ
ชุบไอเวทก็ได้พี่
ไม่มีเพจนะเฮ้ยชอบใครต้องมาคนเดียวกันได้
เราเราเอาหลักฐานให้ดูได้ไหมอ่ะ
ได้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 อันนี้มันเข้ามาเพื่อเลื้อนอะ
ย้อนไปด้วยเปล่า
ต้องเอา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 
กูว่านั่งขำอยู่มั้งเนี่ยไอ้ไอ้สองตัวนี้เนี่ยนั่งขำกิ๊กกัก
มันต้องโดนแบนไป
มันนั่งขำอยู่นะว่าแล้วเข้าเกมมามาเจอมันสองตัวแล้วมันแบบเดินล็อกแรกอยู่ตรงผมอะ
พอตัวอยู่นะ พอตัวอยู่นะดูถ้าเล่นอย่างนี้
มัน โอ้ยรออะไรอ่ะ แล้วทีเนี้ยผมไปเลเบลใช่ป่ะ
เออ
ตอนเพื่อนแล้วก็วิ่งไปในเลเบลสองคน
ไอ้ที่มึงบอกว่าไม่อยากสนใจตอนแรกอะนะ
ใช่
ที่ว่าที่ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปอะเออพี่
ใช่ใช่
ดูอ๋อไอ้เฮียเนี่ยเหรอ
ใช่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 เอาพี่ก็เห็นใช่ป่ะพี่ได้ดูอยู่ป่ะ
เห็นเห็นดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
นี่แหละไอ้สองคนนี่แหละ
อ๋อชัดเจนแล้ว
ตัวแสบ
กำลังไปนะ
สองตัวแสบ
พี่จำได้ว่ามึงอะเข้าไปถามว่าแบบ
ผมอยู่
มันเป็นใครแล้วมันก็ไม่ตอบ
ใช่เจอกันกระลาดกลาง ผมก็งงว่ามันมันเดินป้วนเปี้ยนกับผมเฮ้ยมันไอ้ที่นี่ล้อหลอกนะแต่งตัวเหมือนไอ้จุก
อ๋อเหรอ อ๋อ
ทวิตอ่ะพี่ดูดิพี่ดูทวิตทวิตกูแคทโอ้ยเฮียเมืองดีๆที่ลงตัว วัยรุ่นแฟมิเลียใช่ป่ะคนดูคนเดียวกันป่ะหรือว่าผมคิดคนเดียววะผมว่าคนเดียวกันนะหกศูนย์ล้อหลอก ก็ดีมันมันก็อย่างเงี้ยเกมในเมืองมันก็มีสีสันนะ มันก็เป็นแบบเออดีกว่า เจ เค มันเปื่อยเข้าใจอยู่
คิงถ่ายรูปกอดคอกับเพื่อนไอตาแขนยังไม่กล้าจับเลยบารมีเด็กเดินน้ำ
ฮะคิงถ่ายรูปกอดคอกับเพื่อน แขนยังไม่กล้าจับเลยคืออะไรครับ แล้วแม่งออกหน้าโกทุกคนเลยนะ มันต้องใจเด็ดขนาดไหนอะมันออกหน้าโกทั้งของพี่เปาของเวทของพี่ตีอะไอ้เหี้ยแม่งมันมันคงคิดแล้วอะพีชีพอะถูกปะ ไอ้เหี้ยนี่คือแบบมันใจอ่ะมันมันมารอกูมันรอกู stream อ่ะแล้วมันมาโอ้โหมันก็เอาสุดเกินมันก็รอกูว่านั่งขำอยู่มั้งน่ะเพราะมันไม่ได้เล่นที่นี่ไงมันก็ยอมโดนใบฟรีอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อยู่ให้ถึงที่สุดอ่ะถ้าไม่แบนกูกูก็ไม่ออกอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ
มึงก็ตามน้ำเขามาโอ้ย
มาแล้วครับโทษครับแลกเอ้ยแคทครับไม่ใช่แลก
ไอ้ตอนไอ้หัวแดงนั่นมันไอ้นี่ไปแล้วนะมัน
โดนแล้วเหรอ
มันดิสไปแล้วมันดิสมันดิสหนีไปแล้ว
หนีแบนไปแล้ว
แต่อันนี่ไม่ดิสนะไอ้นี่น่าจะไอ้นี่อยู่
เออ
ไอ้นี่มันบอกว่าอะไรนะมันตามโอ้โห
น่าจะตามเขามาแต่เมื่อกี้มัน
ไม่มันรักจะขัดยากเว้ย
ได้พูด
ไม่แต่มันมัน
มันไม่มีเสียงไง
มันมันมันสองคนมันมาสองคนนะแต่ไอหัวแดงเป็นคนพูดนะตอนแรก
ใช่หัวแดงดิ
ไอหัวแดงอ่ะผมแจ็ค เจ เอ วี อ่ะรู้มันเคยไปพูดกับไอ้แจ็คกี้ที่โฮปมาแล้ว ตัวเดียวกันเลย
อ๋อ
เออ
มันจะไปเล่นไหนได้
ที่เราเคยเห็นไงตอนทำตัวที่มันดีๆหน่อย
เอ้ยมันได้ส่งบัตรประชาชนอยู่วะพี่เดี๋ยวนี้พี่นาย
คือจะพูดยังไงอ่ะว่าว่ามันมันน่าจะรอผม stream เพราะเพราะว่าผมลงมากระลาดกลางปุ๊บมันขับรถกันมาเลยสองคนอ่ะมาเออมันขับมาเลยมาจอดเลย มาจอดผมก็งงว่าอะไรเฮียอะไรของมันวะก็เดินมาป้วนเปี้ยนตรงผมกระลาดกลางอ่ะพอผมขับมาเรเบล
อ่า
ตามมาอีก
เข้ามา
โทษครับ
ดีๆอ่ะคุยกันได้แต่เข้ามาอย่างงี้แม่งตัวส้นตีน
ใช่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 ครับ
มันพูดมึงว่าอะไร
อะไรพี่ผมเหรอ
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยไอ้สองตัวเนี้ย
อ่าจะเล่าตั้งแต่แรกคือผมอะ stream กด stream ตอนอยู่กระลาดกลาง มันขับรถกันมาสองคน น่าจะสองคนนี้แหละไก่หัวแดงอะมาปุ๊บก็มาเดินแบบอยู่ข้างๆผมอะแล้วก็เงียบ แต่ไม่พูด ผมไปเรเบล
เอาเช็คบัตร
สักหน่อยปุ๊บมันก็ขับตามมามาเจอกันเรเบลแล้วก็เรียกว่าไอ้ตาเพื่อน อย่างเงี้ย ผมก็เลยปล่อยผ่านไม่ไม่คิดอะไร
มันได้มาวันไหน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในเรเบลอะอ่ะสักหน่อยปุ๊บมาคุย ที ซีเนี่ยมันก็มากันอีกสองคนอะที่มันมาบอก
ของของของวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับลองย้อนดูได้ครับ
ได้
ก็ใส่สูตรด้วย
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้จัดการให้ไม่น่ามีปัญหาอะไร
แล้วโอ้โหแล้วออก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 หลายกล้องด้วย
ไอ้คนนอนเกี่ยวปะ
เนี่ยอยู่
ไอเนี่ยมันไม่ได้พูดอะไร
ไอ้นี่มันไม่ได้พูดนะตอนที่อันนั้นก็ไม่พูด
เมื่อกี้
แต่มันมาด้วยกันนะ
ไม่ไอ้คนที่พี่เปาถืออะ
อันนี้ไม่เขียนดิแฟง
ผมพี่
อ๋อเหรอ
เออแต่มันแต่มันมาด้วยกันอ่ะผมก็เลยงงว่าไอ้นี่มันมันแต่มันไม่พูดไง
ไอหัวแดงอะไปแล้ว
ไอ้หัวแดงไปแล้วแต่เฮียเนี่ยที่พี่โนถืออยู่ไม่ยอมพูด
มันพูดกับไทยไหมล่ะ
ไม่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 ไอ้มันวิ่งตาม
เฮ้ยลูกรอส่งเสียงหน่อยดิ
แต่ว่ามันจะมันจะอยู่ในเกมอยู่
อยู่อยู่เขาอยู่หน้าจอนี่แหละครับ
อยู่หน้าจอแหละ
อาจจะไม่กล้าพูดหรือเปล่า
เออ
ท็อปน้องท็อป ส่งเสียงหน่อยลูกเอ้ย ท็อป ไอ้ท็อป
อย่าไปให้ข้ามเลย
ท็อปคือใคร
อย่าไปให้ข้ามเลยวิ่งให้
ชื่อมันนี่แหละ
โอเคครับ
นานๆแม่ง
โดน
เขามาด้วยกันนะนายกก็น่าจะ
ใช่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 ครับ
ครับพี่
ท็อปไม่ตอบนี่มันผลมันส่งผลกับตัวน้องเองนะน้อง
อันนี้อันนี้ไปไปไปเรียนมาทุกเซิร์ฟด้วยนี่พี่เปาบอกใช่ไหมพี่เปาจำได้
ใช่ใช่ใช่
โดนโดนทุกเซิร์ฟเลย
แบนไปเลยพี่อย่าไปให้อะไรมันไป
โอเคพี่แบร์ฝากคลิกหน่อยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมประกาศใบแดงให้
ครับขอบคุณมากครับนายก
ใบแดงสองตัวเลยครับใบแดงสองคนเลยครับ
เอาทัวร์ลุงลีลงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่ไม่โอ้แต่แต่แต่มันออกหลายกล้องนะทั้งกล้องพี่ตีกล้องพี่เปากล้องเวทอะไรของผมอีก
มันชอบมันชอบ
แล้วก็นั่งขำอยู่มั้งน่ะ
bye bye ไปแล้ว
ขอบคุณครับพี่โนขอบคุณครับพี่
ครับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ก่อนเลย
มันมันเพิ่งลงคลิปไอ้นี่ในสตาร์คอมมูพี่ใส่สูตรโอเวอร์ไปเกียร์นะ
ไอตัวเนี้ยนะ
ใช่ไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้หัวแดงอะ
ผมมันเอาเต็มบบเลยนี่หว่า
TikTok เหรอ
ใช่พี่
โอ้มาเอาช็อต TikTok
ไอ้บอลเลยตอนแรกนึกถึงไอ้บอลกันเลยว่ามันชอบใส่แนว
ห้าชั่วโมงที่แล้วอ่ะ
อ๋อเอาหน่อยเอาหน่อยเนาะเอา
เอาแล้วหน่อย
กล้องนะ
มันได้คลิปแล้วล่ะมึงได้คลิปแล้วไป อิ่มเลยนะไอ้เฮียมึงดูอยู่ด้วยไปอิ่มเลยนะพวกมึง
ขำอยู่เนี่ย
เออ
นี่เนี่ยผมเจอมันตรงนี้เลยผมเข้าเกมมาผมเจอมันตรงนี้เลย นี่
ไอสัตว์
กูอยากดู
กูถามว่ามึงเคยดูไมค์เน็ตไหม
สวัสดีครับวาร์ปมันอะไรวะ
พี่ตีพี่ตีตีอยู่ปะ
ปีปีที่ปีที่แล้ว
ตีไปไหนวะสวัสดีเจ้าน้อง
ครับ เราจะไปสตาร์ไม่ดิหรือไม่ไป
เนี่ยไปไปครับไปไปไป
เลยเหรอ
ใช่ใช่ต้องไปเคลียร์นู่นนู่นด้วยครับคนแข่ง
ควรเคลียร์นะควร
ใช่ใช่
คือเวททำไมเวททำอะไร
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ไอ้ที่นู่นก่อนเด้อเพราะว่ามันมันต้องลงแข่งของเมืองอ่ะ
โอเคครับบอส
ใช่ใช่ใช่
ครับบอส
พี่ตีพี่ตีจัดคนยังอ่ะ
ต้าไงพี่พี่เปาตอนนี้พี่เปา
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วทีนี้ก็เริ่มขัดคน
โอเคได้ได้เดี๋ยวพี่ไปคุยทางฝั่งนู้นก่อนว่าจะเอายังไงอะไรยังไง
ได้ได้ได้ครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาอยู่แล้วก็
รีบกลับมานะต้าคิดถึงนะอย่าไป
ครับผมได้ครับผม
อะไรนะไอ้ตอนไปแล้วเหรอ
ไม่ผมไปนี่
แข่งนี่ไง
แข่งครับอาจารย์
แข่งบอลลูนเนี่ยแข่ง
พี่พี่ตีไปดูยังไปดูยังมันมันตัดลง TikTok ด้วยนะเบสบอกอะไอ้ในของคนเมื่อกี้ เอาช็อตเอาช็อต TikTok
มึงสั่งมึงสั่งทัวร์ไปลงเลย
มันมันอาจจะเป็นทัวร์เราเองหรือเปล่ามันไล่ report ผมน่ะ
ไม่มีทาง
เอาเอามันอ่ะเชื่อไหมมันสร้างดีดอ่ะมันสร้างดีเอ็มดีอ่ะวันนี้มึงจะลำใครดีไอเปาไอตอสหรือใครอย่างเงี้ยมันมันมีนะแล้วคนในกลุ่มแบบสองสองพันหรือพันแปดเลยอะมีมันมีครับมันมี
มันมีกลุ่มลับเยอะ
ใช่ใช่เดน Discord อ่ะวันนี้มึงจะลำใครดีวะเอาไอ้หมึกไหมเอาไอ้ตอสไหมอะไรอย่างเงี้ย
มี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 
แล้วมีอาติไหม
ไม่มีไม่รู้ครับ
มีไหม
มึงคนดู เอ็ม ดี จริงไหมเนี่ยก็เลยงงว่ามึงสร้างมาเพื่อมึง
แต่พี่ตีติดเทรนอยู่ช่วงนึงถ้าพี่ตีนะ
เวทเวท skin ทองน้องเห็นไหมล่ะ เฮ้ยผมมี skin ทองอยู่สี่ใบมีใครเอาอีกไหม
พี่ก็มีนะพี่ก็มีเยอะ skin ทองอ่ะ
มีใครใครไม่มี skin ทองบ้างครับใน เจ เค อ่ะ
ใบเท่าไหร่ตอด
ใบแล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลย
จะเอากล่องจูนมึงบอกกูเลยนะ
ไหนใครไม่มี
แล้วกล่องจูนวันนั้นกูติดอยู่สามล้านไง
ใครไม่มี skin ทองอีกยกมือหน่อย
ให้ให้มาแล้ว
ไม่ต้องมีใครยกมือหรอก
ถ้าใครจะเอาก็
พี่ตีเอาไหมพี่มียัง
อะไรอะไรนะ
skin ทอง
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีใครยังไม่มีครับ
กลางกลาง
เท่าไหร่
เก็บไปขายเถอะเก็บไปขาย
สามแสนครับ
ขาย
สามแสน
แสนนี่เหรอถูกยังอ่ะ
เอาผมเอาผมเอา
ขอแค่ใช้นะ เอาอย่าเอาไปขายนะ
เอาไปใช้กูยังไม่มี
ใส่
เอาให้อะไรเลยเลขอะไรครับ
เนี่ยไม่มีไม่มี
เลขอะไรครับ
โทษได้ไหมครับลูกพี่ เอฟ ซี ตลอดการครับ
ให้อาไทยขาย
แจ็คปากดำ
ให้คนในแก๊งอาไทยเลขอะไรครับ
ไปเท่าไหร่
สี่เจ็ดสี่ครับ
ไม่เอา
ไปสามแสน
ไอ้ควาย
แต่ไม่ได้
มึงอะควาย
มึงสิควาย
มึงอะ
เดี๋ยวกูส่ง
เฮ้ย
เลขอะไร
เฮีย
เฮ้ยขอบคุณครับ
ควายตีน
ไอสัตว์
ใช่เหรอน้องเหรอ
โง่
มึงก็ส่งที่อยู่มาสิควาย
มึงเหรอ
มึงส่งเลขบัญชีสิโง่
โอ้โหพี่พี่ตี
สี่เจ็ดสี่
รู้ไหมมัน donate มาหาผมเลยนะ
อ่า
ไอคนที่โดนแบนเมื่อกี้
อ่า
ห้าร้อยบาทสี่สิบสี่ละสิทธิ์ห้าร้อยบาท ขอ
เพื่อน
ขอโทษได้ไหมครับ ลูกพี่ เอฟ ซี ตลอดการครับ by แจ็คปากดำ
เออเออใช่ใช่อ๋อพี่พี่ขอบคุณละไอเนี้ยมันทำ TikTok อยู่ชื่อแจ็คปากดำแล้วมันก็แต่งตัวแบบ เจ เค จำได้ไหมผมจะแนะนำตัวผมตี เจ เค ผมแจ็ค เจ เค จำได้
โอ้มัน เอฟ ซี เจ เค นี่ว่า
มันชื่อแจ็คปากดำใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ถ้า เอฟ ซี แล้วรักจริงจะไม่ทำแบบนี้
ใช่แต่ เอฟ ซี รักจริงควรไม่ทำให้คนทำแบบนี้
เอฟ ซี เจ เค นี่นะ
มันมีล่าสุดที่วิ่งเข้ามาขอในรูป
ทำอย่างทำอย่างกูเป็นคนแบบตี้คนในขนาดนั้นกูเปิดรับทุกอย่างใช่ไหมแต่คือเนี้ยมาถึง
ใช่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 
มันจะมีเข้ามา
ทำไม่ถูก
คนนะพี่ตีก็รับหมดเลย
มันจะมีช่องทางการเข้าหาหลายแบบ แต่ไม่ควรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
อย่าเข้าหา
เข้าทางแคบเข้าทางนู้นทางนี้เนาะพี่
โอ้โหคนดูไอ้ห้าพันคนมันฝัดกันว่าเดี๋ยวกูไป report อ่ะกูไป report กูสาทำมาตั้งนานใช้เงินแลกแสงคืออะไรวะพี่
เออจริงๆมันทำมันทำ
ถูกนะมันมาทำได้คลิปได้เงินไง
ได้ได้ใช้เงินแลกแสงก็ถูกก็ซื้อ whitelist มาเพื่อได้แสง
ทั้ง
แล้วก็บริจาคแล้วก็ donate มาให้มึง แต่ถ้า เอฟ ซี จริงๆอ่ะไม่ควรทำ
มันมันน่าจะ เอฟ ซี เจ เค เอฟ ซี เจ เค ครับเพราะว่ามัน
ชื่อ
แจ็คปากดำ
มันอ่ะแจ็คปากดำ
อารมณ์อารมณ์ตก
มีแต่พวก เจ เค
อืมแต่ว่าการ
ไม่ไม่เกี่ยวกับคนดูพวกผมนะน่าจะเป็น
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนดู
เจ เค มันชอบ เจ เค
ของของโซลงลีแน่นอน แต่ว่าพี่มองว่าถ้าถ้าค้นคำว่าแจ็คปากดำใน TikTok ก็เจอเลย
ใช่ใช่ครับใช่มันชอบ เจ เค จัดเลยเนี่ยหลายคลิปเลยเนี่ย
ไม่ได้ชอบหรอกแบบนี้ไม่ได้ชอบหรอกไม่ได้ชอบหรอก
มันทำเสื้อเจเจไอ้นั่น
เจไหน
อะไรอะไรพี่ไทยอะไร
เลื่อนผ่านไปบางทีแม่งขึ้น feed มาเองอะ สวัสดีครับเนี่ยผม
เออนั่นแหละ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 
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมันทำเพื่ออะไรมันทำเพื่อมันชอบเราหรือมันทำเพราะไม่ชอบเราวะ
คือมัน
ไม่รู้
มันจะเบียวไงพี่เฮียเจอเราเบียวกว่ามัน
ไปคุยกันหน้าไปคุยกันหน้าเนี่ย
มันเดินมานานแล้วนะตอนแรก
มันนี่เลยเสียงมันไม่ใช่เลย
เสียงแบบพร้อมเต็มระบบเลยอ่ะ
น่าจะโอเวอร์เลยอยู่
พร้อมใส่กับกูจัดเลยมันพร้อมจะ
ก็ตกใจหน่อย
เออไม่มึงไม่อยู่มึงมาไม่ทัน
ก็พี่ตีรีบไปไหน
อยู่แอดมินอ่ะเสียงมันจะเอากูจัดเลย
เอา
อ๋อตีโดนก่อนแล้ว
เออมันจะเอาอ่ะบอกรู้ได้ไงครับรู้ได้ไง
มึงพูด
อะไรเงี้ย
เออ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 
มันบอกพี่ว่าอะไรนะ
รู้ได้ไงว่ากู snipe อะไรเงี้ย
โอ้โห
แต่หลักฐานมาอะไรเงี้ย
ไอ้เหี้ย
อ๋อมันจะเอากฎมาเล่นกับเราด้วย
ไอ้เหี้ย
ก็ผมอยู่เข้าเกมมา stream มาอยู่กระหลาดกลางประมาณสองสามนาทีอ่ะแม่งขับรถมาเลยกับเพื่อนมันอ่ะแล้วก็เดินมาวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดินมาอย่างเงี้ยข้างๆผมอ่ะผมก็ไม่สนใจเนาะนึกว่าแต่อะไรเออก็ขับไปกระหลาดกลางไม่ได้คิดอะไรเอ้ยไม่ใช่ขับไปเลเบล
ใช่
ไปเจอมันอีกที่พี่เปาเห็นเลยอ่ะ
ขอโทษแทนพี่แจ็คปากดำด้วยนะครับบายบางอ้วนปากดำ
โอ้โหทั้งพี่ทั้งน้องเลยมัน donate มาไอคนเมื่อกี้บอกว่าขอโทษแทนพี่แจ็คปากดำด้วยนะครับบายบางอ้วนปากดำโอ้
โดนหมดอะไอ้เหี้ยบางอ้วนบนเหี้ยเนี่ยโดนหมดอะ
บางอ้วนบางแจ็ค
แต่มันแต่งตัวตอนแรกผมนึกถึงไอ้บอลก่อนเลยนะ
อ๋อไอบอล
เออตอนแรกคิดว่าไอ้บอล
เออ
มันควรที่จะ
ผมเปลี่ยนหน้า
มันเคยมาอยู่แล้วใช้หน้านี้ไงแต่งตัวทรงนี้เลย
มีมีเรื่องอะไรกันวะ
นัดกันมานัดกันมา
ซื้อพะโล้ไงแล้วมันไม่จ่ายตังค์พี่ตี
พะโล้ยายนง
เดือดอืมพี่ตีเดือด
เจ้าอร่อยเดือดพี่ตีใช่ไหมเจ้า
เออ
พะโล้ยายนง
โอ้ยนงไหนวะ
พะโล้ยายนงพัทยาผมตามหาอยู่สี่ปี
ไปเรื่อย
เฮ้ยมึงยังอยู่ไหมเนี่ยแจ็คปากดำมึงยังอยู่ไหมเนี่ยน้อง
ตะนนอ่ะ
ใช่เหรอ
เขาเขาถ่ายเนี่ยเขา
ปากซอยปากซอยร้านไหน
มึงมาขอโทษดีกว่าไหมน้องมันจะได้ดูดีเออมันจะได้แบบมึงจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันทำได้แหละแต่ว่ามันไม่ไม่ควรทำไว้น้อง
ไปเรื่อยจริงนะ
มึงไปทำใน training เออไปเจอเขาใน training ยังแบบพี่ครับอะไรครับอย่างนี้ยังดีกว่านี่มันเป็นเมืองไงมันไม่ใช่
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะไอ้เนี่ย
คุยอะไรสัตว์พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้